เรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี กู้ภัยสยามชะอวดมหากุศล เก้าเก้าเก้า ในวันเสาร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม เก้า ค่ำเดือน เก้า
มาจากแดนไกล พระป่า สามัคคีวันนี้คนดีจะแต่งสีอะไร
ณ สำนักงานหน่วยกู้ภัยสยามชะอวด หลักกิโลเมตรที่ ห้า ถนนชะอวดบ้านตูน หมู่ แปด ตำบลชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช วัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยอำเภอชะอวด เพื่อจัดสร้างรถดับเพลิงกู้ภัยขนาดเล็ก พร้อมอุปกรณ์ดับเพลิง และเพื่อสมทบทุนโครงการจัดซื้อรถพยาบาลคันใหม่ เพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกำหนด
ป่าสร้างความสามัคคี สามัคคีรวมกันพัฒนาเอากลองยาวสามชาโหนำหน้า
กำหนดการ วันที่ เจ็ด ถึง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งพุ่มผ้าป่าหลังสถานีรถไฟชะอวด วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาเก้านาที เริ่มตั้งขบวนพุ่มผ้าป่า หลังสถานีรถไฟชะอวด เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที เริ่มแห่พุ่มผ้าป่ามายังสำนักงานกู้ภัยสยามชะอวด เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที เริ่มพิธีทอดผ้าป่าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และเวลา สิบสองนาฬิกา เสร็จพิธี ทอดผ้าป่า ร่วมรับวัตถุมงคล โดยพระปลัดปรมินทร์เมตตาจิตโต จากวัดตะเคียนทอง
ขอบพระคุณอาหารเหล้ายาน้ำจอกน้ำใจละไหลมาเทมา
ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธี พระมหาอารยนันท์อนันโท เจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง ประธานฝ่ายฆราวาส คุณนราธิเบศรทองดำ ที่ปรึกษาประจำสำนักเลขานุการ หม่อมหลวงวราธิวัฒน์สวัสดิวัฒน์
โอหิวโอหิวโอหิวหา ขบวนผ้าป่า มาจากแดนไกล ผ้าป่า สามัคคี
สามารถร่วมสมทบทุน ผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาชะอวดเลขที่ แปด สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ ชื่อบัญชีมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเขตอำเภอชะอวด
เมื่อหน้าพ่อกันไหม
หน่วยกู้ภัยสยามชะอวด ขออนุโมทนาบุญ ที่ท่านได้ร่วมทำบุญงานทอดผ้าป่า กู้ภัยสยามชะอวดมหากุศล เก้าเก้าเก้า หากท่านมีเหตุฉุกเฉิน สามารถเรียกใช้งานได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สอง เก้า แปด บริการฟรี บริการฟรี ในเขตอำเภอชะอวด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กางเกงยีนลีวายรองเท้าคอนเวิร์สออลสตาร์โหหิวโหหิวโหหิวหากระชัดชัดจ้าต้อนรับพระป่าสามัคคี จิตใจของชนชาวพุทธใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเย็นใส ใสเย็นละหลั่งล้นดวงใจ น้ำใจไหลหลั่งมารวม รวมใจเลื่อมใสศรัทธาเป็นกองผ้าป่าสร้างความสามัคคี สามัคคี